สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนกันยายน 2567 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีพฤษภนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพ.ศ.อะไรก็ตาม ราศีพฤษภก็จะหมายถึงเกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทาโรต์นี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วย โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ โดยสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงของท่าน ช่วงเดือนกันยายนนี้ โดยภาพรวมแล้วตัวท่านจะมี เรื่องราวที่ทำให้ท่านคิดมาก คิดมากพอคิดมากแล้วกลายเป็นความทุกข์นะคะ มันไม่ได้ทุกข์หนักหนาสาหัส แต่ว่ามันทุกข์อยู่รุมรุมทุกข์อยู่เรื่อยๆทุกข์ไปเรื่อยๆอันนี้คิดถึงคราวใดมันก็ทุกข์พอลืมมันก็ไม่ทุกข์มันจะเป็นอย่างนี้ คือมันจะเป็นช่วงจังหวะเดือนที่อยู่ในห้วงแห่งความคิด มันมีคิดสารพัดอย่างเข้ามาในสมองนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานนั้น ดวงการงานท่านที่เกิดในราศีพฤษภนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีประสบความสำเร็จนะคะ ท่าน การงานในช่วงเดือนนี้ก็ทำไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาไม่มีติดขัดไม่มีอุปสรรคอันใดนะคะ ท่านทำในตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไรเงินเดือนเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งนั้นเงินเดือนเท่านั้นนะคะ ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรนะคะ หรือท่านนักศึกษาเล่าเรียน ที่เรียนจบแล้วต้องการที่จะไปสมัครงาน ในช่วงเดือนกันยายนนี้เมื่อท่านไปสมัครงานเขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะหรือมีการสอบแข่งขันอะไรท่านก็สอบผ่านนะคะในช่วงเดือนนี้ เอาเป็นว่าดวงการงานไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำในองค์กรอื่นหรือทำงานรับราชการก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้งานการดีมั่นคงดีนะคะทำมาค้าขึ้นท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำมาค้าขึ้นมีคน หลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจการงานของท่านนะคะช่วงนี้ท่านจับอาชีพอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าการงานดี ทีนี้เรามาดูเรื่องแห่งการเงิน สำหรับการเงินท่านที่เกิดในราศี พฤษภ การเงินก็ถืออยู่ว่าในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันนะคะ การเงินนอกจากมาจากเรื่องการงานงานสร้างเงินให้กับท่านดีแล้ว ท่านก็ยังมีโชคลาภแห่งการเงินหลากหลายช่องทางหลากหลายช่องทางสะพัดสะพัดสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านสะพัดมาจากทางนั้นสะพัดมาจากทางนี้มาสู่ตัวท่านอยู่ได้เรื่อยๆอยู่ได้บ่อยๆ ถือว่าดวงการเงินนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยแหละนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก ความรักแม่หมอ ก็จะแยกเป็นสองแบบเพราะว่า ความรักนี้ มันมีทั้งดีและไม่ดี ทีนี้แยกเป็นสองแบบก็คือ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้ว ช่วงเดือนกันยายนนี้ ดวงความรักของท่านนี้ไม่แจ่มใสไม่ดีเลยนะคะ กล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านใดที่ยังเป็นโสดอยู่ก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะช่วงเดือนนี้มันจะเงียบมาก จะไม่มีใครมาขายขนมจีบ จะไม่มีใครนำความรักมาให้ หรือ หากแม้นว่า มีคนมารักมาชอบมีคนมาขายขนมจีบให้กับท่าน แต่ถ้าว่าเขาเหล่านั้น ไม่ได้นำเอาความรักที่เป็นจีรังยั่งยืนมาสู่ตัวท่าน มันจะเป็นความรักแบบจอมปลอม เป็นความรักที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ หากแม้นว่ามีใครมารักมาชอบท่าน ก็ขอให้ รับรู้รับฟังอย่างเดียว อย่าได้ไปถลำ ใจ อย่าได้ไปเอนเอียงเอาใจไป เพราะว่าถ้าเรา เอาใจเอนไป ผลตอบแทนมามันจะไม่สำเร็จไม่สมหวัง แล้วมันก็จะทำให้เรานี้ ปวดแปบในหัวใจ มันจะยิ่งเจ็บปวดเพราะว่ามันเป็นความรักที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครมาบอกรัก ท่านก็ฟังไว้ก่อนพินิจพิจารณาไว้ก่อน หากมีหลายรักก็รักเผื่อเลือกเอาไว้ก่อนอย่าได้พึ่งไปตัดสินใจมอบ เอาใจถลำไปให้เต็มร้อยนะคะต้อง5คิด50 50นะคะ มิเช่นนั้นเราจะเสียใจ เพราะว่าในพื้นฐานดวงของท่าน ใครก็ตามที่ก่อนหน้านี้ ถ้ามีคู่รักอยู่ก่อนหน้านี้สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ พอมาสู่ช่วงเดือนกันยายนนี้ จากความรักที่เคย รักใคร่กันสวีทหวานกันไปมาหาสู่กันมีความรักที่ดีต่อกัน พอมาสู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ความรักมันแปรเปลี่ยนนะคะมันแปรเปลี่ยนมันไม่เหมือนเดิมนะคะ จากที่เคยดีๆต่อกัน มันกลับ ไม่ดีนะคะจากที่เราคาดหวังว่ามันจะสำเร็จมันจะสมหวังมันกลับกลายเป็นทำให้เรานี้บอบช้ำทำให้เรานี้ผิดหวังนะคะ มันเป็นเพราะจังหวะดวงของเราเพราะฉะนั้น ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้ที่ยังเป็นโสดอยู่ก็ให้ ฟังไว้นะคะฟังไว้หากมีรักใดๆเข้ามา ก็รับไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งไปถลำลึกนะคะ ให้คิด สมหวัง50ผิดหวัง50เข้าไว้นะคะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่ามันจะผิดหวังมากกว่าสมหวัง ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนมีคู่ คนที่มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดี เพราะท่านสามีและภรรยา ต่างก็ให้ความรักความ จริงจังจริงใจที่ดีต่อกันเป็นคู่สร้างคู่สมซึ่งกันและกันเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันต่างก็เอออห่อหมกไปด้วยกันสร้างฐานะไปได้ด้วยกันมีแต่ความสวีทหวานซึ่งกันและกันนะคะไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคติดขัดอันใดนะคะ มันจะตรงข้ามกับคนโสดคนโสดจะผิดหวังคนมีคู่จะมีความสุขนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ถือว่าดวงชะตาท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้ ท่านก็มีเคราะห์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านนี้ เร่งหมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาเข้าไว้เพราะว่าดวงชะตาของท่านช่วงเดือนนี้มันจะมีเคราะห์ 1. ท่านจะมีเคราะห์ให้ระมัดระวัง จะมีเคราะห์กับบุคคลในบุคคลหนึ่ง เขาอาจจะมาหาเรื่องหาความใส่ร้ายป้ายสีท่าน มาพูดจาให้ท่านนี้ได้เจ็บปวดเจ็บแสบนะคะ มาหาเรื่องหาความให้ระวังบุคคลให้ดีๆนะคะ ประการที่สอง อาจก็ให้ระวังบุคคล อย่างวงเล็บละกันระวังพวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยระวังให้ดีๆด้วย อาจจะมาทำให้ท่านนี้เสียทรัพย์สินเสียเงินเสียทองก็ได้นะคะอย่าได้ไปหลงเชื่อคารมนะคะ ประการต่อมา ขอให้ท่านที่ เป็นคนโสด ก็ให้ระวังเหมือนกัน หากช่วงนี้ใครมาบอกรักกับท่านมาบอกว่ารักจริงรักจริงหวังแต่งรักเป็นเรื่องเป็นราว ก็ขอให้เชื่อหู นะคะ เชื่อไว้ก่อนอย่าได้ไปถลำ อย่าได้ไปถลำใจ มิเช่นนั้นท่านจะโดนหลอกได้นะคะมันจะทำให้ท่านนี้ปวดแปลบ เพราะว่าแนวโน้มของท่านหาก ท่านไป ถลำแล้วมันโอกาสที่มันจะพัดพรากจากกันมันจะหันหลังให้กันมีมากด้วยนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ และประการต่อมา ท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางท่านที่ป่วยหนักอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าได้ผ่าตัดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ดูแล รักษาดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะ หากคาใดที่เราเป็นไข้เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็อย่าได้ชะล่าใจก็รีบไปหาหมอซะนะคะ แล้วก็ให้ระวังมากที่สุดคือบุคคล นี่แหละบุคคลนี่แหละตัวสำคัญ มันจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ ทีนี้มาดู ท่านที่เกิดราศีพฤษภ ถามว่าท่านมีปัญหาอะไรหรือไม่ ท่านที่เกิดราศีพฤษภ สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่มีปัญหานั่นก็คือ เรื่องการเงิน ท่านจะโชคดีท่านจะประสบความสำเร็จดีมากในเรื่องแห่งการเงินการทอง ท่านจะมีโชคลาภการเงินสะพัดสะพัดสะพัดมาสู่ตัวท่าน สะพัดมาจากทางนั้นสะพัดมาจากทางนี้มาสู่ตัวท่านทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มใจในการเงินนะคะ สุขใจ เรื่องการเงินได้เป็นสุข แต่ท่านก็มีเคราะห์อย่างที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้ให้ระวังให้มากๆนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ ก็แม่นยำถึง 80% ได้นะคะ และหากแม้นว่า ใครต้องการที่อยาก จะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงส่วนตัวของเราแล้วมันจะยิ่งเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักเพราะว่า เมื่อมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน แม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ แล้วท่านก็จะได้มีพลังจิตพิเศษ มีญาณอย่างรู้เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยแท้จริง แล้วความแม่นยำฉมังมันก็เกิดขึ้นจริงนะคะ หรือหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน และมาดูกับแม่หมอก็เสียค่าครู200 บาทนะคะ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยให้ท่านนี้ add ไลน์มานะคะแม่หมอให้ ID ไลน์ไว้ตรงนี้นะคะให้ Line ID ไว้ตรงนี้นะคะ add ไลน์มานะคะ เมื่อมาเป็นเพื่อนกันแล้ว เราก็มาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะแล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยญาณสัมผัสของท่านโดยแท้จริงก็จะเป็นความแม่นยำสำหรับดวงของท่านโดยแท้จริงนะคะ หรือหากท่านใดบอกว่าอยากจะดู แต่ไม่อยากจะเสียค่าครูดูได้หรือไม่ คำตอบก็คือดูได้ขอเพียงว่า เมื่อท่านเข้ามารับชมรับฟัง คลิปวิดีโอของแม่หมอแล้ว ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เมื่อท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอดีแล้วขอให้ท่านนี้ เขียนถามแม่หมอมาหนึ่งคำถามนะคะโดยให้ท่านนี้บอกว่าท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไรเขียนมาถามหนึ่งคำถามแม่หมอตอบให้ฟรีนะคะอย่าลืมต้องกด Subscribe ก่อนนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอก็จะตอบลงบน YouTube นี่แหละหรือท่านไม่สะดวกให้แม่หมอตอบที่ YouTube ก็แอดไลน์มานะคะก็จะตอบบนไลน์ให้แต่ถ้าถามมากกว่าหนึ่งคำถามแม่หมอก็คิดค่าครูนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือน ตุลาคม 2567 นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนก่อนจากไปแม่หมอก็จะขออวยพรให้ท่านที่เกิดราศีพฤษภจงอยู่ดีมีสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะสาธุเพียงขอบคุณมากค่ะ Thank you so much.